สวัสดีครับในเกม Dragon Ball Z The Kakarot นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมีเฟซส่วนตัวนะครับผม เฟซชื่อธนทัศน์นะครับเป็นชื่อผมเองนั่นแหละ อืม ตอนนี้เฮียผมก็ทิ้งไว้ใต้ลิงก์นะครับ ก็ดูได้นะครับ ไปดูที่เฟซได้ เฟซอาจจะลงคลิปด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมยังให้คำตอบไม่ได้นะครับ ก็ให้หรือเปล่า เพราะผมก็ขี้เกียจลงนะฮะ เอาง่ายๆเออเยี่ยมมาก ก็ไปดูรูปภาพผมแบบกวนๆได้ที่นั่นนะครับ นะครับ ก็ที่ผมไม่ค่อยเล่นเฟซเอาง่ายๆเออ แล้วผมก็ไม่ค่อยอยากให้เพื่อนรู้ด้วยเพราะผมอัดลงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โคตรลำบาก เออ ผมจำได้ว่ามันมีของอยู่นะ แป๊บหนึ่งขอดูก่อน ดูความเร็วแฝง เขารู้เจ้าอยู่แถวนี้ บันทึกข้อมูลครับ เห็นไหมบอกแล้วอยู่แถวนี้ กระฟอบไฟยำฉานะครับ อันนี้คือกุลินตายไม่ใช่ ฟุ๊บ เราก็กินอาหารครับ มากินปลาย่างกันนะ แล้วก็ เสริมด้วยนี่กัน แล้วก็กินอีกนิดนึงครับ อืม พอละ กินเยอะไปละ ลืมมาเลยเลย มา ทำนะครับ พร้อมแล้วเลย มันเป็นอะไร เอาละทุกคน อยู่ที่ไหนกันนะ เสียงเดินยังดัง
あ、
ฮะ
いたいた。
อยู่นั่นไง
ご飯
โกฮัง
遅かったじゃないか。
ช้าจังเลยนะ
へへ、
ฮะ
すみません。
ก็โทษ
ところですごい人ですね。
ครับ ว่าแต่คนเยอะมากเลยนะครับ
ほんとね。
จริงด้วย
ああ、うっとうしい。
น่ารำคาญ โอ้โห
ミスター・サタンだ。
มิสเตอร์ฟาตาน
ミスター・サタンが着いたらしいぞ。
มิสเตอร์ฟาตานมาถึงแล้วล่ะ เล
ミスター・サタンか。
มิสเตอร์ฟาตานเหรอ
へへ、地球を救ったヒーローのお出ましらしいぞ。
ฮีโร่ที่ช่วยโลก กดแล้ว ฮ่าฮ่า เลด
全世界のサタンファンの諸君、
แฟน ฟาตันทั่วโลกทุกคน
お待たせ。
ขอโทษที่ทำให้รอ ซาตานฟาตาน กาตัน
すごい人気なのね。
ยอดนิยมจริงๆเลยจริงนะเนี่ย ฮะ
ピッコロさんだ。
คุณพิกโล เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนฟาตานนะฮะปาก
ピッコロさん、お父さん見ませんでしたか？
เห็นคุณพ่อไหมครับ
ああ、見ていない。
อ้าวไม่เห็น
しかしお前、
เพราะแต่เจ้าคิดจะลงแข่งในชุด
そんな格好で出る気か、
นั้นงั้นเหรอโกฮัง
ご飯。
มัน
どうしたんだべか、悟空さは。
ไม่เป็นอะไรไม่ไปนะโกคู
もう選手の控室に行ってるだべか。
หรือว่าไปที่ห้องเก็บตัวผู้เข้าแข่งขันแล้วน่ะ จุ๊บ
へへ。
แฮ่ฮ่
ヤッホー。
ฮ่าโฮ ยูฮู
孫！
ฟอน
おい。
เฮ้ย ไม่ชอบเพลงมันเลยอะฮ่าฮ่าฮ่า
ああ、結構変わっちまったかな、みんな。
เปลี่ยนมาเยอะเลยนะ ทุกคน
でも元気だったか？
ว่าแต่สบายดีกันไหม
ご、悟空さん。
โกคู
よう帰ってきたの。
กลับมาแล้วเหรอ
ソンくん。
ฟงคุณ
悟
โกคู
空！
โกคูคุณพ่อ
お父さん！ああ。へへへへ。
ฮ่าฮ่าฮ่า
ん？
หืม
ゴテン、
โกเทนคุณพ่อไงล่ะ
お父さんだぞ。わあ、
โอ้
そっくりだと思ったらオラの子か。
คิดอยู่ว่า เปี้ยเลยที่แท้ก็ลูกเราเหรอ
え、え、なんだゴテン、
อะไรล่ะโกเทนเขินเหรอ
おめえ恥ずかしいのけ？
จีจี้ผมไม่ชอบเลยอะแบบพอไปกอบดูเอ้ย
ゴテンか。
โกเทนเหรอเป็นชื่อที่ดีเลยนะ
いい名前だな。いやー、にじゅうよじかんじゃぞ、よいな。
งั้นก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเข้าใจนะ
ありがとう、占いババア。
ขอบคุณนะแม่เฒ่าหมอดู
それじゃ、
งั้นพวกเราก็ส่งแค่นี้นะ
私たちはここまでね。みんな、
ทุกคน
ほどほどにね。
เผากันหน่อยนะ
はい。
ครับงั้นไปก่อนนะครับ
それじゃあ、行ってきます。なあ、ゴテン、
นี่โกเทนไปสำรวจแถวๆนี้กันหน่อยไหม
ちょっとこの辺りを探索しようぜ。面白そうだね。
น่าสนุกจังไปกันเลยไปกันเลย
行こう行こう。よーし、ゴテン、
นี่กูเอาละโกเทนเราไปดูทางนู้นกันเถอะ
あっちを見てみようぜ。
เจ้าเด็กตัวแฝบเอ้ย ทั้งคู่อย่าทิ้งกันไว้เดินคนเดียวเฟ่ อ้าวเฮ้ย What the hell เปิด ฉากฝึกที่จะพบไปหาทางกันเถอะ ทางคงอยู่ไหน เสียงเมื่อกี้ดังดังกันนี่เสียง เอาให้ดังเบามากเบา ขออัปเกรดก่อนนะแป๊บหนึ่ง เล่นตัวอะไรต้องอัปเกรดอะไรวะเนี่ย <gasps> จะเป็นลม ไอ้นี่มันเรียกว่าเป็นเป็นเดี๋ยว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  มันเป็นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอฮะ ไม่ใช่แค่เป็นผู้ช่วยเว้ย ทางกูอยู่ไหนอยู่ไหนครับทางคุงทาง ไหนวะเอานี่ โอ้ตาถ่วงนานเอาท่านผู้เฒ่าเต่าไหมนะ ทางคุงดูสิมีร้านค้าเยอะแยะเลย ให้คุณแม่ซื้ออะไรหน่อยดีกว่านั่นสินะก่อนอื่นดูไปดูทั่วก่อนแล้วค่อยเลือกกันละกันเถอะเอาตามนั้นเลย ทางนั้นมีอะไรล่ะ เราก็ด้วยเฟ่ เพราะเราก็อยากต่อสู้กับคนทุกคนทุกคนเร็วๆจังเลยเนอะ แต่เอาชนะพี่กับ กับคุณลุงเบต้าไม่ได้หรอก แต่เดี๋ยวโตขึ้นก็ชนะได้น่าคงงั้นมั้ง ลองไปดูอย่างนั้นกันเถอะ แล้วไปดูว่าพวกคุณแม่จะตามหาพวกเราอยู่ ถ้าคุณแม่โกรธเอาแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อของเอาตามร้านต่างๆให้นะ ถ้างั้นทำนายหลงทางก็แล้วกันนะ แล้วฉันเป็นคน ตามมาหาโกเทน ให้ผมเป็นเด็กหลงทางเหรอ ช่วยไม่ได้นี่นาฉันอายุมากกว่าเป็นคนตามหา มันก็เข้าท่าว่ะ เจอกันนะโกเทน นี่ขี้โกงนี่นาทางคุง ตัวผิดอะไร ไงทางเจอกันสักที ผมคนหลงกับคุณทั้งนะครับ ปากว่าอย่างนั้นแต่ทั้งสองคนไปเดินดูร้านค้าแถวนั้นใช่ไหมใช่ไหมล่ะ ทำไมถึงรู้ล่ะ บ้าบ้าเราโกเทนบอกว่าห้ามพูดไง เป็นอย่างนั้นจริงเหรอโกเทนจาโคกเป็นสิ่งไม่ดีนะว่าแล้วใช่แล้วโกใช่แล้วทางลูก็อายุมากกว่าอย่าวุ่นวายนะ โทษครับเอาก็คือไอ้ทางน่ะมันฉลาดแล้วมันมาวางแผนได้แต่เนี่ยมันเผลอไงงั้นได้เวลาไป ร้านประลองกันแล้วล่ะ นั่นสินะ ถ้าช้าเดี๋ยวก็ไม่มีที่นั่งหรอก เข้าใจไหมนะคุณแทงจาง เข้าใจแล้วครับ หลังจากที่โดนพิกโลเนี่ยระเบิดที่นี่ทิ้งไปนะครับ ที่นี่เลยกลายเป็นที่ที่ผายกันเกิดขึ้น เยี่ยม โอ้โห
たくさんいるな。
เพียบเลย
お集まりの皆さん、
เงียบเสียงมึงดังนะ ทุกคนท่านมารวมตัวกันแล้วเดี๋ยวนี้ไปจะเริ่มรอบคัดเลือกรอบชิงครับชาย
それではただいまより天下一武道会の予選を始めます。本大会の参加者数は例年より多くなっております。
ครั้งนี้คือผู้เข้าแข่งขัน มากกว่าปีที่แล้วที่ผ่านมา
その中で出場できるのは
เป็นอย่างคนนักหนาผู้ที่มีมันไปเข้าแข่งขันได้ทั้งนั้น
予選を勝ち抜いた
แต่แค่คนที่ชนะได้ในรอบคัดเลือกสิบหกคนสุดท้ายแปดคนสุดท้ายพี่แต่มิสเตอร์สตาร์ผู้เป็นแชมเปี้ยนสามารถเข้าแข่งขันได้โดยไม่มีเงื่อนไข
わずかじゅうろくめいの選手ですが、チャンピオンであるミスター・サタン氏は無条件で出場できることになっておりますので、残るじゅうごめいをただいまから選ばせていただきます。
เราจึงจำคัดเลือกสิบห้าคนที่ เหลือกันบัดนี้ครับ
例によって予選は公正を期すため
เพื่อให้การแข่งขันนี้เป็นไปอย่างยุติธรรมเราจะใช้
パンチマシンを使って行います。
พันแม็กชีนครับ เออ
パンチマシンの数値の高い順にじゅうごめいまでが予選を通過できます。
สิบห้าคนที่ได้รับ สูงสุดตามค่าของพันแม็กชีนจะเป็นผู้ผ่านคัดลอกครับ
パンチマシン
พันแม็กชีนอะไรนั่น
なんだそりゃ。
อะไรนั่น
果たして
เอาละผู้แข่งขันที่ทำตัวเลขได้เหนือกว่ามิสเตอร์สตาร์แชมเปี้ยนของเราปรากฏตัวหรือไม่
チャンピオンであるミスター・サタンの数値を超える選手が現れるのか、
ความจริงนะคือไอ้ที่ฟูๆกันเรื่องเรื่องมาลุยเป็นพร้อมกันเลยอย่างนั้นขอพอชิงเจ้าที่พบ
期待してまいりましょう。それでは天下一武道会予選を開始いたします。
รอบคัดเลือกบัดนี้เจ็บหูเหลือเกินตอนนี้ โอ้ยเจ็บหู รอบคัดเลือกเจ้าชิงเจ้าที่พบเริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่สำหรับพวกโกหังที่มีพลังเหนือชั้นได้ผ่านการคัดเลือกไปอย่างง่ายดาย อีกอย่างนั้นที่คนผ่านรอบมาได้น่ะ แม่แม่แม่ขอกล้วย เฮ้ย สวัสดีครับทุกคน คือฟงกูคูเฟนะครับ เราถึงรู้จักฉันล่ะ เคยได้ยินคำเล่าลือกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องเพิ่มเสียงนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้จะขอจับมือสักหน่อยนะ อ่า ทีนี้ได้รู้จัก อย่างนี้เองจิตใจดีงามผมกับล่ำลือจริง เอ๊ะ งั้นขอตัวก่อนนะครับ เมื่อกี้มึงบินทางนี้มันก็ ลง มึงเอาอย่างนี้นะใครนะฟง ไม่รู้สิแต่ว่า ดูเหมือนคนจะไม่ใช่คนแข่งขันแบบพวกเราจะเอาชนะง่ายๆแล้วล่ะ ดูเหมือนนอกจากของกันนั้นแล้วไม่มีใครน่าใจเลย ไอ้เจ้าพวกนั้นฝ่ายตาโหดมาก เต็ม เต็มที่มากเกินไปหรือเปล่า คือคิงเจ้าอยู่ที่พบได้แล้วคุณแล้วเห็นนี่ผลการตัดเราอ่ะฮะ ตัวกันลงตัว แต่ว่าในการแข่งขันนัดนี้ที่หกในรอบที่หนึ่งโกคูกับพิต้าต้องเจอกันทันที เป็นผลเป็นพลังที่เอาเรื่องทีเดียว และรอบที่หนึ่ง หนึ่งก็เริ่มต้นขึ้นในการแข่งขันนัดที่หนึ่งกริลินสามารถชนะได้อย่างง่ายดายไม่แปลกใจ แต่หัวแต่หัวโล้นเหมือนเดิมนะเป็นการแข่งขันที่สองพึ่งกันระหว่างพิกโลและ ชินเด็กชายปิดฟินา ผู้ตัวสีม่วงเติมให้มันบักแต่ว่า ทำไมถึงต้องฝึก จะต่อสู้กับเจ้านี่ลำบากเป็นครั้งที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกเจ้านี่เป็นใครกันแน่เนี่ย เดี๋ยวจะได้รู้ครับแต่ตอนนี้มาสนุกกันเกมกันต่อเถอะ ฮะขอโทษ ขอฟลาฟิต เอ๊ะ ฟลาฟิตแปลว่าไม่ฟู่งั้นเหรอครับใช่ จริงสินะ เดิมเขาก็เป็นพระเจ้าของดาวดวงนี้คงจะรู้สึกถึงอะไรเกี่ยวกับเราฟิตขึ้นมาสินะ ถ้างั้นก็จะไปต่อเลยนะครับต่อไปการแข่งขันนัดที่ฟาร์ม ผู้เข้าแข่งขันบีเดลกับผู้เข้าแข่งขันฟูปบิดไอ้ก้าม กับไอ้ฟัน อาจจะไม่ใช่ก็ได้หรือว่าท่านคืออะไรครับ อย่างบอกนะว่าท่านไคโอชิน ไม่ใช่หรอกครับ ท่านไคโอชินต่างหากล่ะ ไคโอชินเลยนะ เก็บเป็นความลับไว้ก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่อยากบอกให้ใครรู้นะครับ ท่านไคโอชินที่อยู่เหนือกว่าท่านไคโอทั้งสี่ แต่เคยได้ยินว่าเหนือกว่าท่านไคโอทั้งปวงทั้งยังมีเทพอยู่อีกด้วยที่เขาล่ำลือกัน เป็นอะไรเป็นไรพิกโลหมอนั่นพูดโอหังไฟนายเหรอฉันจะไป <laughs> ตอกกลับมาให้เอาไหมล่ะอย่านะอย่า อย่าพูดอะไรนะขอร้องละอย่าพูดอะไรเลยนะเอ๊ะ เล็บยาวมากนะพิกโลตัดเล็บซะมั่งนะเหมือนเราไงเล็บเราขุดมาแล้วเนี่ย
その続くだいさん試合で
เอ้ย ไฟ
ビーデルは
นัดการแข่งขันนัดที่สองบีเดลต่อสู้กับฟิลิปปินส์มึงเสียงดังดังนะอย่างเงี้ยกวนประสาท
スポポビッチと戦っていた。実力は相手を完全に上回っていたビーデルだったが、
ทึบ ถ้าพูดถึงพลังบีเดลเหนือว่าคู่ต่อสู้
異常なタフさを見せるスポポビッチに追い詰められていく。
อย่างมากแต่ว่าฟิลิปปินส์ที่อึดหยอก ปกติ ก็เข้าเล่นงานเรื่อยๆแอะผมหน้าผมหน้าบีเดลผมหน้าผมหน้าผมหน้า
やつは自分の能力を
ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีพลังเหนือกว่าความสามารถของตัวเองเยอะเข้าใจแค่ว่าเป็นอย่างนั้นกันเนี่ย
はるかに超えた力を持ってしまってるらしい。かねえ、
เฮ้ยคันหู
どういうことだ？あ、あの野郎！
จากเจ้าบ้านนั่น
も、もう十分頑張った。
พยายามเพียงเพียงพอแล้ว
降参しろ。
ยอมแพ้เธอะ
降参するんだ、
ยอมแพ้ได้แล้วคุณปีเดล
ビーデルさん。いやだ。
ไม่ยอม ไม่
降参
ไม่มีทางยอมแพ้หรอก
うん。
เฮ้ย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  อีอกกล้ามชนหมัดเออผมหน้า เฮ้ย ไม่เข้าใจได้ไง เจ้ามันกระจอกเกินไปเหยียบแม่ง
おのれ、
แก
もう許さんぞ。
ไม่อยากโทษให้แล้ว
あのクソ野郎。
เจ้าบ้านั่นอย่า หัวทองเลย
お、おい、
เฮ้ยเฮ้ย
それまずいぞ。
อย่างนั้นก็เป็นเรื่องสิใจเย็นโกฮังไม่
落ち着け、ご飯。いや。
お遊びはそこまでにしろ、
เลิกเล่นได้แล้ว
ポポビッチ。
ผู้เป็นเออง่วงนอน
我々のするべきことはこんなことではないはずだ。さっさと勝ってしまえ。
สิ่งที่พวกเราต้องทำไม่ใช่สิ่งนี้นะ รีบชนะปะ รอ เตะเลยเตะ โอ้ย มีมันเลย
じょ、場外。
ออกนอกเวที
ポポビッチ選手の
ผู้แข่งขันฟูเบบิด
勝ちです。
ชนะครับอย่างโหดเหี้ยม
ビデルさん。
คุณบิเดล ลืมลืมปลอมตัวไปเลยฮะเจ้าหมอนี่
スポポビッチ。
ฟูเบบิด อีบิด
許さないぞ貴様だけは。
ฉันไม่ยกให้แกแน่แน่ รู้ไว้ไฟ
分かったな。
เดินต่อไป
た、担架を呼びましょう。
เรียกเปียดเลยนะครับ
いえ、
ไม่ต้องผมจะอุ้มไปเอง
僕が運びます。
ลืมปลอมตัวนะจ๊ะไอ้น้อง
あいつを、
เหตุการณ์เจ้านั่น
あいつを
นะ
やっつけて。
うん。
อืมถ้าชนะได้นัดต่อไปจะได้เจอกับเจ้านั่นในรอบที่สอง
次の試合で勝てば、にかい戦目はあいつと当たる。わあ、
ก็ห้างออโตเฟรมมาแล้ว
先頭取ってきたぞ。よかった。
ดีเลย
ビーデルさん、
พี่เดลลองคิดว่าโดนหลอกแล้วก็ลองกินถั่วนี่ดูนะ
騙されたと思って、この豆食べてみて。
あ、あなたのことだから、
ถ้าเป็นของของนาย
きっと
คงจะเกิดบริหารขึ้นแน่ๆใช่ไหม
何か不思議なことが起こるんでしょう。
ก็แน่สิครับอืม
うん。
กินแล้วฟื้นเอาง่ายไม่เป็นไรแล้ว
もう大丈夫。でも、
ถ้าแต่พักอยู่นี่สักพักจะดีกว่านะ
しばらくここで休んでた方がいいと思う。
ありがとう、
ขอบคุณนะโกหังคุงแล้วพ่อมันล่ะ
ごはんくん。
じゃ、
ถ้างั้นถ้างั้นขอตัวทุกคนรออยู่
みんな待ってるから。
แฝงจ้าได้เกิน หายแล้ว
頑張ってね、
ฟูๆนะ
ごはんくん。
โกฮังคุง ไกลไปไหมจ๊ะพี่
続いて始まっただいよん試合。
ต่อไปเริ่มการแข่งขันนัดที่สี่โกฮังปะทะ
ご飯はキビトと対峙していた。
หน้ากับพิโตะเวลากูดูตอนนี้กูดูการ์ตูนไอ้แค่แม่งรอสักเกือบสองสามชั่วโมงกันให้ดูพวกมึง
スーパーサイヤ人とやらになるのだ。もしもの場合、
อย่าทดสอบดูว่าหากใครเกิดอะไรขึ้นนายจะช่วยเหลือพวกเราได้จริงหรือเปล่า
本当に私たちの助けとなるのか試してみたい。
え、
เอ๊ะ
どうしてスーパーサイヤ人のことを、
ทำไมถึงรู้ซุปเปอร์ไซย่าแล้วเรื่องช่วยเหลือได้หรือเปล่านะมันอะไรกันไม่ช่วยหรอกปล่อยปล่อยไปเถอะ
それに助けになるのかって。
そのことはいずれすぐわかる。
ดังนั้นสักวันจะถึงจะได้รู้เอง
まずはスーパーサイヤ人の実力を見たいのだ。
ก็เลยอยากจะขอดูพลังที่แท้จริงของซุปเปอร์ไซย่าหน่อย
ちょ、
ได้สิครับอยากให้เป็นซุปเปอร์ไซย่าต่อยหน้าคนเยอะเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยนะ
冗談じゃないですよ。こんなみんなの前でスーパーサイヤ人になんて。なんだよ、なんか話してんな。
อะไรนะพูดอะไรกันอยู่นะ
スーパーサイヤ人になれってさ、
เจ้านั่นบอกให้แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่านะสิ
あいつ。
กูดีนะโกคู
ご飯。
โกฮัง
ピッコロさん。
คุณพิกโล อืมยกคิ้วให้อ่ะ
な、
คิ้วไม่มีกันเถอะ
なんだピッコロ。
อะไรนะพิกโลมีอะไรงั้นเหรอ
なんかあるんか？
な、
ไม่รู้อะไรแต่แต่แต่ว่า
何かはわからない。だ、だが。
เดินกวนๆมาแก ผมยังไม่ค่อยมีจะขอให้คุณโกฮังหน่อยนะครับขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ
ごはんさんを利用させていただきます。申し訳ありません。そして
และขอร้องนะครับว่าต่อจากนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นขอให้ทุกท่านอย่าเคลื่อนไหวนะนะพักนะครับ
皆さんはこれから何が起こってもしばらく動かないでいただきたいのです。どうかよろしく。
ได้โปรด
な、何？
อะไรน่ะ
ど、どういうことだ？
อันเรื่องอะไรกัน ใครจะฟังเจ้าพวก
わけのわからない奴の言うことなど危険。
ตัวพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
正体を言え。
บอกมาเฝ้าว่าเราเป็นใคร
こ、このお方は
ท่านผู้นั้นคือท่าน
海王神様だ。
ไคโอชิน
すべての海王様たちの
เป็นเทพของท่านไคโอทั้งทั้งหมด
神だ。
ตาโตเลย
ああ、聞いたことあるぞ。
อ่าเคยได้ยินจากท่านไคโอ
海王様から。海王神。
ไคโอชินนายคือท่านไคโอชินเหรอ
おめえが海王神様か？
เดี๋ยวไคโอชินเถอะนะเร็วเร็วว่าท่านเลย
じゃあ、あんたの希望通り
งั้นขอขอตอบสนองความต้องการของคุณแล้วกันนะครับถึงจะไม่รู้ก็เถอะ
なりますよ。なんでかは知らないけれど。スーパーサイヤ人。
ซุปเปอร์ไซย่าจะเป็นซุปเปอร์ไซย่าที่เหนือขีดจำกัด
おまけにさらにその壁を越えたスーパーサイヤ人にまでなってあげましょうか。
นั่นคืออีกขั้นเป็นแถมให้เอาไหมล่ะ
何？
อะไรนะเหนืออีก
さらに壁を？
ขีดจำกัดงั้นเหรอ อีก
つえ
ยา ดม
凄まじいエネルギー。
พลังมหาศาลเลย
あいつだ。
เจ้าหมอนั่น กูหาคงแปลงร่างไม่น่าไม่น่าเชื่อ
変身したごはんくんが、ま、まさか、まさか。
いただくぞ、あのエネルギーを。
แต่พลังหมดนั่นนะจับไปเอาไว้ให้ดีล่ะ
しっかり抑えろよ、スポポビッチ。
บิด
うん。
โอ้
はあ。
หืม
来た。
มาแล้ว
なんだ貴様ら。
อะไรพวกแก งานเงอ
うわっ。
โอ้โห
よし、
เจ้าเจ๋งไปเลยดูพลังมันได้เต็มที่แล้ว
目いっぱいエネルギーは吸い込んだ。行くぞ。
ไปละ บินไปนู่น เอ่อเอ่อ
まだです。
ยังยังครับยังเพิ่งทำอะไรนะครับ
まだ何もしないで。大丈夫。
ไม่เป็นไรครับ
孫悟飯さんは
คิ คิบิโตะจะรักษาทำให้คุณโกฮังกลับเหมือนเดิมเองนะครับ
キビトがすぐ元に戻します。これから
เดี๋ยวจะแอบตามพวกนั้น
あの二人に気づかれないようこっそり後をつけます。
ไม่ให้รู้ตัวครับ
もしよろしければ
ถ้าไม่รังเกียจพวกคุณก็ตามมาด้วยนะครับ
私と一緒にあなたたちも来てください。とても助かります。
จะช่วยได้มากเลย แล้วก็ช่วยได้มากๆเลยหากล่ะ
ど、
ทำไงดีโกคู
どうするよ、悟空。
ほら、ついていくさ。
จะตามไป
あの界王神様が助かるっつってんだからよ。
ถ้าโอชินบอกว่าพวกเราจะช่วยได้นี่นา ก็อยากจะรู้ด้วยว่าทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้
それに、こうなったわけを絶対知りてえかんな。
น่ะ
じ、じゃあ、
ถ้างั้นฉันก็ไปด้วยดีไหมนะ
俺も行こうかな。
ふざけるなカカロット。
เดี๋ยวเล่นหน้าคารัต
俺たちの対決はどうなったんだ。
การประลอง ของเราสองคนล่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลามาทำอะไรอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
でもよ、今そういうとこじゃねえんじゃねえか。
ごまかすな。
อย่ามาทักกบเตือน
俺は海王神だかなんだか知らないが、あんな奴のことなんかどうでもいい。
ไม่รู้หรอกเนาะเจ้านายจะเป็นใครโอชินหรือเป็นตัวอะไร หมอนั่นเป็นยังไงก็ช่างมัน
貴様と一対一の決着をつけたいだけだ。
ฉันแค่อยากจะฟิตกับแก กับนายเท่านั้น
そのために
แต่ถึงได้เข้าร่วมฝึก
こんなくだらない大会にまで来たんだぞ。
ลองบ้าๆบอนี่
わかったわかった。
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
天下一武道会じゃなくても、
ถ้าไม่ใช่ฝึกไปชิงยุทธเดี๋ยวจะแข่งด้วยที่หลังก็ได้
後で絶対試合してやっか。
くそったれ。
จะบ้า นายรู้โลกแค่แค่วันเดียวไม่ใช่เหรอ
貴様は一日しかこの世界にいられないんだろう。
だったらおめえもついてこいよ。
งั้นนายก็ตะนั้นนายก็ตามด้วยสิเล่น
こうでやろうぜ。
กันทางนู้นเลย เชื่อ
行くぞ。
ไปแล้วนะ ก็ให้ไปตายนะ บ้าเปล่า
ご飯のこと
ถ้าโกฮัง
任して本当にいいんだな。
ไม่เป็นไรแน่นะ
大丈夫だ。
ไม่เป็นไรหรอก
孫悟飯を回復させたら
เดี๋ยวจะทำให้ฟุกโกฮังฟื้นตัวแล้วฉันก็ตามไปด้วย
すぐに私も行く。多分孫悟飯も行くと思う。
คิดว่าโฟงโกฮังน่าจะไปด้วย ปิ้ว
くそ。
น้อย
おーい！
เฮ้ย
やはり来ていただけましたね。
คิดว่าต้องตามมาด้วย
助かります。
ขอโชคดีจัง
あなたたちの力も借りなければ、
ถ้าไม่ขอความช่วยเหลือจากพวกคุณเราอาจจะทำไม่ทำก็ได้
おそらく勝てない。
勝てねえって、
ชนะอะไรสองคนนั้นงั้นเหรอ
あんな二人にか？
いいえ、あの二人は
เนี่ยครับคนนั้นเป็นแค่
ただ利用されているだけです。
ผู้ใช้งานเท่านั้นเองครับ
ずる賢い魔導士に。
พ่อมดเจ้าเล่ห์
ま、魔導士？
พ่อมดเหรอ
はい。
ครับ
地球では、
ในอดีตการครั้งหนึ่งที่มนุษย์ในโลกเพิ่งเดิน
やっと人類がにほんの足で歩き始めたほどの昔、
สองขาได้
宇宙の彼方に
ในจักรวาลอันไกลโพ้นมีพ่อมดชั่วร้ายที่ชื่อว่าบาบิดี
ビビディという極悪な魔導士がいました。ある日ビビディは
วันหนึ่งบาบิดีได้สร้างยอดสัตว์ประหลาดขึ้นมาโดยบังเอิญ
偶然からとんでもない怪物を作り出してしまいました。ブーという
บรรจมาน
とてつもなく恐ろしい魔人です。
อันน่าพรึงกลัวที่ชื่อว่า
たった数年で
มารบูดวงดาวหลายร้อยดวงเปลี่ยนเป็นดาวแห่งความตายในเวลาเพียงไม่กี่ปี
何百という星が死の星に変えられてしまいました。
พวกเอกน่าอยู่ในช่วงแรกนะ
魔人ブーの凄まじさは、
ความกลัวของจมันบูน่ะมีแต่บีบีดีที่เป็นผู้สร้างยังคงลำบาก
作ったビビディですら手を焼くほどでした。魔人ブーを
ขนาดต้องผนึก
一時的に封印して
ไม่ให้จมันบูเคลื่อนไหวได้สักพักหนึ่งเลย
動けなくしておいたくらいです。その隙に
เขาใช้จังหวะนั้นกำจัด
ビビディを倒すことができたのですが、
บีบีดีได้แต่ว่า
魔導士ビビディには
พ่อมดบีบีดีมันนะมีลูก
子供がいたのです。親と同じ邪心を持った
พ่อมันคือพ่อมด
魔導士バビディが。
ที่ผู้มีจิตใจชั่วร้ายเหมือนพ่อมันไม่ผิด แต่แต่ลูกนะก็ชั่วกว่านะ ไม่เป็นอะไรแล้วฟุงโกฮอน
もういいと孫悟飯。
あ、
อ่ะ
治ってる。
หายแล้ว
一緒に来るがいい。
มาด้วยกันด้วยกันสิ
何もかも話してやろう。
เราจะเล่าให้ทุกอย่างฟัง
あ。
私も一緒に行っていい？
ฉันไปด้วยได้ไหม
いっぱいあるの、
มีเรื่องอยากรู้มากมายเลยขอร้องล่ะ
知りたいことが。お願い。
うん。危なくなったら
สัญญาได้ไหมว่าถ้าเกิดเรื่องอันตรายจะหนีไปทันที
絶対逃げるって約束できる？
ไม่น่าได้นะ
うん。
เอ๊ะ
わかった。
ไปแล้วไปกันเถอะ
行こう。
ปิ้ว
魔人ブー
จะมันบูงั้นเหรอครับ อย่างนี้นี่เองเป็นเรื่องอย่างที่เกิดขึ้นด้วย
ですか。なるほど、そんなことが。でも、
แล้วบู
チポポビッチとヤムーは
บูบิดแล้วชะมุ
何のために武道会に？
เข้าร่วมฝึกเพื่ออะไร
長い間封じ込められていた魔人ブーをよみがえらせるためには、
การปลุกจมันบูที่ผนึกไว้เป็นเวลานานจำเป็นต้องใช้พลังงานพลังงานบริสุทธิ์ที่ปริมาณมหาศาล
汚れていない巨大なエネルギーが必要らしい。そこで武道会にあの二人をよこしたのだ。
เลยส่งสองคนนั้นไปร่วมฝึกชิงเจ้ายุทธภพน่ะ แล้วมึงไม่ออกไปหาโอกา
それ以上このスピードでは追いつけない。
ส เออเร่งความเร็วตามไม่ทันหรอกเร่งความเร็วขึ้นหน่อยเถอะ
もう少しスピードを上げるぞ。
私には
ฉันเร็ววันนี้ไม่ไหวแล้ว
これ以上は無理よ。
やっぱり
งั้นกลับไปก่อนดีกว่า
帰った方がいいよ。
มันน่าจะอันตรายกว่าที่คิดเยอะเลย
想像よりずっとヤバそうだ。
そうするしかなさそうね。
คงเป็นอย่างนั้นสินะ
残念だけど。でも、これで分かったわ。
แต่เท่าที่รู้ก็รู้แล้วล่ะ คนที่กำจัดเซลไม่ใช่พ่อของฉัน
セルを倒したのは私のパパじゃないわ。あなたたちね。
พวกนายสินะ มันก็
それは。
やっぱり。
จริงด้วย